จังหวัดทหารบกน่านจัดกิจกรรมใต้ร่มพระบารมีมอบผ้าห่มกันหนาวออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่รักษาผู้ป่วยให้ราษฎร พลตรีโกศลประทุมชาติผู้บังคับการจังหวัดทหารบกน่านเปิดโครงการใต้ร่มพระบารมีทำดีเพื่อพ่อของแผ่นดินมอบผ้าห่มกันหนาวให้ราษฎรและเด็กนักเรียนและเหล่าทหารผ่านศึกผู้ด้อยโอกาสผู้ยากไร้จำนวน 1,000 ครอบครัวเพื่อบรรเทาความหนาวเย็นทั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษาเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้ราษฎรในพื้นที่อำเภอนาน้อยซึ่งราษฎรส่วนใหญ่มีอาชีพทำการเกษตรทำไร่และทำสวนมีความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบากมีฐานะที่ยากจน และนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกบริการตรวจรักษาโรคให้กับผู้สูงอายุเด็กเล็กเด็กแรกเกิดที่ป่วยเป็นโรคที่มากับฤดูหนาวเช่นโรคไข้หวัดโรคระบบทางเดินหายใจซึ่งมีผู้ที่เข้ารับการบำบัดรักษาจำนวน 296 ราย